Let me be your reminder.
ตอนเช้าประกาศแวะมาเอาดอกไม้ค่ะวันนี้ ไปไปเพื่อนเปิดคาเฟ่นะคะ <laughs> โอเค
Not too far from the heart, there's a star. Oh, have me as a reminder.
เช้านี้มาเดอะมอลล์บางแคนะคะ เดี๋ยว รออัฐกิจไปรับป๊าป๊าหม่าม้ามานะคะ แล้วก็จะมาทานข้าวด้วยกันค่ะ ระหว่างนี้ก็เดินมาดูชามนะคะ เพราะดูในอินเทอร์เน็ตมานะคะ แบบน่ารักดีนะคะ แต่ที่นี่น่าจะมีให้เลือกน้อยกว่าที่อื่นค่ะ เพราะว่าเป็นแบบ consignment นะคะ อืม ไม่มีตัวกรองชามาให้ น่ารักจัง แวะมาซื้อของนะคะ ระหว่างรอค่ะ เอาอีกแล้วค่ะ ทุกเคาน์เตอร์คนเยอะหมดค่ะ ตอนนี้แคชเชียร์คือแบบรอแบบว่าหลายนาทีนะคะ จะไม่สามารถรอประมาณแค่ห้านาทีได้แล้วค่ะตอนนี้
Way up high, where the rainbow sets sighs. That's where courage lies. When you're busy growing up, know that I'm right here. When everything is messed up and it feels like no one cares, turn this way.
ทานข้าวเสร็จก็มาดูจานชามกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องมาดูหม้อหุงข้าวใหม่ด้วยค่ะ ให้เด็กที่บ้านนะคะ ของเรายังใช้ได้ดีอยู่ค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยหุงนะคะ ระหว่างที่เขาเลือกหม้อหุงข้าวนุ่นก็มาเดินดูโซนเครื่องครัวดีกว่านะคะ ไว้น่ารักจังเลย ที่จับของร้อน นุ่นเคยซื้อแบบนี้มาจากเกาหลีคือใช้ดีมากนะคะ โอ้ เจอไอเทมแบบน่าสนใจ คือเป็นชามนะคะ แล้วแบบว่ามีที่เทเลย เหมาะกับเอาไปทำไข่มากเลย ไข่เจียวอะไรแบบนี้ หรือทามาโกยากินะคะ ไข่ม้วนเนี่ยสำคัญนะคะ ต้องมีที่เทๆอย่างนี้ด้วย ปกตินุ่นใช้เป็นถ้วยทั่วไปนะคะ เดี๋ยวจะลองทำกาแฟโคบรูนะคะ ตอนแรกก็ดูเป็นอันนี้อยู่แล้วแบบ เอ้ย เราไม่ได้พกเป็นอันนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ แวะไปช้อปปิ้งมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ของเราคันเล็กก็พอ
โอเค สองคัน สองคัน มาตามหาผักโขมนะคะ แต่ว่ามันไม่มีผักโขมญี่ปุ่น มันมีแต่ผักโขมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาแบบนี้ไปก็ได้ค่ะ บรอกโคลีไมโคร ทานแบบไหนเอ่ย น่าจะทานแบบดิบหรือเปล่าคะ แล้วก็มีไข่วาระ อันนี้เอาไปโรยด้านบนที่เป็นซุปมิโซะนะคะ คือเขาทำแพ็กเกจมาดีมาก เอาไปปลูกต่อได้เลยค่ะ นุ่นกลับถึงบ้านมาแล้วนะคะ ก็มารีบทำตัวผักโขมเลยค่ะ ซึ่งคือผิดนะคะ ต้องซื้อผักปวยเล้งค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็รู้สึกว่ามันน่าจะทดแทนกันได้ค่ะ ก็เอามาทำนะคะ อร่อยเลยค่ะ ส่วนผสมมีแค่แบบโชยุงาขาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ส่วนน้ำตาลเนี่ยนุ่นใส่เป็นน้ำเชื่อมไปเลยนะคะ แต่ว่าใส่นิดหน่อยพอค่ะ ให้มันมีหวานปะแล่มปะแล่มนะคะ ปกติสูตรนี้มันจะต้องออกหวานกว่าปกตินิดนึงค่ะ แต่ว่าเราทานเองนะคะ ก็เอาที่เราแบบชอบค่ะ มีคนชอบมานั่งกับมามีคนนึง ชื่อเด็กหญิงบาจี ใช่ไหมคะ ลูกสาวมามี่อีกหนึ่งคนไปนอนเศร้าอะไรตรงนี้คะเนี่ย นอนเศร้าอะไรคะ เจ๊เอ๋ นอนเศร้าอะไรอยู่คะ หืม โอ้โห นอนเกือบมิดเลยนะคะ ขาโผล่มาสองข้าง
Busy growing up,
แม่จี๊ด
right here.
แม่จี๊ด
But everything is messed up, and it feels
มีเด็กร้องๆนะคะ ไม่ได้ออกมาข้างนอกค่ะ ก็เลยต้องพาออกมานะคะ ตอนแรกบาวจี๊ดออกมาคนเดียวค่ะ แล้วแบ็คจี๊ดก็ร้อง ก็เลยต้องเอาออกมาด้วยกันนะคะ แต่ตะกี้เขาอุ้มมาใส่เมื่อกี้นี้ค่ะ สนุกกันใหญ่ เดี๋ยวมันมีพาไปเข็นรถค่ะ ไป
Turn this way. Turn to me.
ตื้อตื้อ